อันนี้สำหรับคนไข้คดี คนไข้คดีจริงๆไม่ได้ ไม่ได้อยากไม่ได้ไม่ได้คาดหวังว่าทุกที่จะต้องทำได้อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่สถานบำบัดรักษาที่ทำเรื่องคนไข้คดีจะเป็น setting ในใน โรงพยาบาลของกรมสุขภาพจิตเป็นหลักนะครับ แต่ว่าให้พอรู้ว่า ว่ามันมีกระบวนการแบบนี้เหมือนกัน คือไม่ใช่ว่าผู้ป่วยคดีปุ๊บเข้ามาแล้วเขาจะ ความเจ็บป่วยจะเป็นอุปสรรค เอ่อความเจ็บป่วยอาจจะเป็นอุปสรรค แต่ว่าไม่ได้มีกระบวนการที่จะขจัดอุปสรรคนี้ นะครับ แต่ว่าในเรื่องก็ไม่ได้แปลว่าเจ็บป่วยทางจิตแล้วจะไม่ต้องรับโทษหรือไม่ต้องทำอะไรมันไม่ใช่ มันต้องมีกระบวนการตรวจประเมิน นะครับ นี้คนไข้ผู้ป่วยคดีก็อย่างที่บอกว่าเป็นคดีอาญาเนาะทั้งในระยะก่อนและหลังพิพากษา นะครับ ก็จะมีแบบแล้วแต่กรณีอะครับ อันนี้อันนี้ฟังผ่านๆก็ได้นะครับ กรณีที่พนักงานสอบสวนหรือศาลเนี่ยส่งมารับการตรวจวินิจฉัยและประเมินความสามารถในการต่อสู้คดี อันนี้คือจะอิงกับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สิบสี่ นะครับ คือกฎหมายเหล่านี้มีอยู่แล้ว แต่มันขาดความชัดเจนในบางส่วน นะครับ พรบสุขภาพจิตจะมาช่วยเติมเต็มให้ชัดเจนยิ่งขึ้น อย่างเช่นว่าเงื่อนไขของระยะเวลาหรือวิธีการรายงานผลอย่างเงี้ยจะทำให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ กรณีที่ศาลส่งพิพากษาและส่งให้มาคุมตัวและบำบัดรักษาอันนี้มีการคุมตัวนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะมาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สี่สิบแปด อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ ส่งมาบำบัดรักษาอย่างเดียว แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มีเรื่องการคุมตัวนี้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ห้าสิบหก วรรคสอง วงเล็บสี่ นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างแบบแรกคือที่ส่งมาประเมินความสามารถในการต่อสู้คดีเนี่ย คือหลักๆคืออย่างนี้ครับว่า ผู้ป่วยเนี่ยคือคือผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยป่วยหรือเปล่าไม่รู้นะตอนนั้น ก็คือว่าพนักงานสอบสวนหรือว่าศาลเนี่ยเห็นแล้วว่า ดูว่าวิกลจริตไม่สามารถต่อสู้คดีได้บางทีพูดจาไม่รู้เรื่องพูดจาแปลกๆให้การวกวนคุมตัวเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับคือศาลหรือตำรวจถ้าอาการชัดประมาณหนึ่งเขาก็รู้ครับว่าอย่างเงี้ยไม่ปกติเนาะจะให้สู้คดีได้ยังไงล่ะในเมื่อแบบเราก็รู้อยู่แล้วเนาะถ้าวิกลจริตคือไม่รับรู้ความเป็นจริงใช่ไหมครับเวลาสู้คดีนี่คือต้องต้องอาศัยความเป็นจริงเนาะนะก็เลยส่งมา บอกว่าให้พนักงานแพทย์ตรวจแล้วเรียกพนักงานแพทย์ผู้นั้นให้ถ้อยคำว่าได้ผลตรวจเป็นประการใด เนี่ย ซึ่งในพรบสุขภาพจิตก็จะบอกว่า ส่งมาเนี่ย ให้พนักงานแพทย์ตรวจส่งมาที่ไหนส่งมาที่สถานรักษาแพทย์คือจิตแพทย์เนาะแล้วเราก็จะไม่รอให้ให้ เขาต้องเรียกเราไปอ่ะเราจะทำความเห็นให้เขาไปเลยตามระยะเวลาที่กำหนดคือ สี่สิบห้า วันขยายได้อีกครั้งหนึ่งไม่เกิน สี่สิบห้า วันในรอบแรกประมาณนี้ครับนะแต่ก็จะมีบางกลุ่มที่ก็ยังสู้คดีไม่ได้ถ้าสู้คดีไม่ได้เนี่ย ก็ศาลอาจจะให้งด เอ่อศาลหรือพนักงานสอบสวนให้งดการสอบสวนไต่สวนมูลฟ้องหรือพิจารณาไว้ก่อนจนกว่าสู้คดีได้ อาจจะส่งมีอำนาจนะส่งไปโรงพยาบาลโรคจิตมอบให้ผู้อนุบาลข้าหลวงประจำจังหวัดคือผู้ว่านะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้ ในทางปฏิบัติคือผู้อื่นที่เต็มใจรับไปดูแลต่อก็ได้นะก็อย่างอย่างบางเคสอย่างเงี้ยครับคือมีเหมือนตอนแรกก็สู้คดีได้อยู่หรอกปรากฏว่าไปประสบอุบัติเหตุอย่างเงี้ยศีรษะกระแทกพื้นแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้พูดจารู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างอย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะส่งให้ผู้ที่เต็มใจรับไปดูแลต่อเงี้ยอย่างสมมติญาติเขาเต็มใจเงี้ยให้ไปดูแลเถอะ เนาะอาจจะมีเงื่อนไขการรายงานตัวหรืออะไรก็แล้วแต่เคสอะครับเนาะแต่ว่าคือศาลส่วนใหญ่ศาลจะดูว่าไม่หนีแล้วก็ไม่มีอันตรายอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะได้พอได้ นะครับ อาจจะงด เอ่อการไต่สวนมูลฟ้องพิจารณาแล้วก็จำหน่ายคดีชั่วคราวก่อนก็ได้ นะครับถ้าสู้คดีไม่ได้เนี่ยเอ่อก็จะให้ใช้ใช้เวลานานหน่อยในการในการรักษานะ ทีนี้จริงๆการประเมินความสามารถในการต่อสู้คดีเนี่ยครับมันก็คือความสามารถเหล่านี้แหละความสามารถในการรับรู้กาลเวลาสถานที่บุคคลสิ่งต่างๆรอบตัวความตระหนักเข้าใจตระหนักเรื่องราวข้อกล่าวหาความสามารถในการเล่าเหตุการณ์ตามข้อเท็จจริงความสามารถในการพูดคุยการรับรู้ผลที่เกิดจากคดีการควบคุมอารมณ์พฤติกรรมตัวเองอะไรเงี้ยนะแต่จริงๆคือเหมือนกับว่าเราจะไปประเมินเขาอะครับว่าเขาสู้คดีได้ไหมแต่สิ่งที่มันซ่อนอยู่คือว่า เขาจะสู้คดีได้หรือไม่เนี่ย ก็คือว่าอาการทางจิตเขาต้องดีพอเพราะเขาวิกลจริตนั้นต้องรักษาวิกลจริตให้อาการทางจิตดีพอที่จะสู้คดีได้นะครับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมต่อได้อะอันนี้คือคือคือสิ่งที่เป็น keyword สำคัญนะครับคือถ้าเราบอกว่าประเมินความสามารถในการต่อสู้คดีสู้ได้ไหมก็ให้อัยการประเมินเอ้ยทนายประเมินก็ได้แต่อันเนี้ยเขาส่งมาเพื่อรักษาอาการทางจิตแล้วรักษาแล้วประเมินอาการทางจิตให้ว่าว่าพร้อมที่จะไปสู้คดีได้หรือเปล่านะครับซึ่งในบริบทประเทศไทยก็ใช้ใช้ตาม item ตามเกณฑ์อันนี้ นะครับซึ่งการตรวจประเมินก็จะมีกระบวนการนะครับอันนี้ก็คงจะไม่ได้พูดรายละเอียดตรงนี้เท่าไหร่นะครับ ทีนี้ถ้าบอกว่าสู้คดีไม่ได้เนี่ยให้เวลายาวหน่อยครับก็รายงานทุกหนึ่งร้อยแปดสิบวันไปเรื่อยๆ นะครับจนกว่าจะสู้คดีได้ถ้าสู้คดีได้ก่อนก็รายงานก่อน นะครับ อันนี้เป็นกลุ่มแรก อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่คุมตัวหลังพิพากษาก็คือบอกว่า ถ้าปล่อยตัวคนที่มีจิตบกพร่องโรคจิตหรือจิตฟั่นเฟือนเนี่ยอันนี้เอ่อก็ คิดรวมๆก็ได้ครับว่ามีความผิดปกติทางจิตนะแล้วไม่ต้องรับโทษหรือได้รับการลดหย่อนโทษตามมาตราหกสิบห้ามาตราหกสิบห้าคือว่าเขาจะดูว่าถ้าในขณะที่ทำผิดเนี่ยสามารถที่จะรู้ผิดชอบหรือว่าควบคุมตัวเองได้ไหมถ้าไม่ได้เลยก็อาจจะไม่ลงโทษแต่ถ้า ได้บางส่วนก็อาจจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดเพียงใดก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของผู้พิพากษา แต่ว่า สภาวะแบบนี้ถ้ายังมีอาการทางจิตอยู่นะปล่อยไปประชาชนไม่ปลอดภัยครับก็เลยส่งให้ไปคุมตัวในสถานพยาบาลนะคุมก็คือคุมเนาะต้องเพิกถอนถึงจะออกได้อะไรเงี้ยนะครับก็ ส่งมาคุมทำไมก็คุมเพื่อมารักษานั่นแหละพรบสุขภาพจิตเขียนขยายให้ชัดเลยครับว่า ให้ส่งมารักษาที่สถานบำบัดรักษามีการควบคุมตัวเนาะรายงานทุกหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนาะทำรายงานเสนอต่อศาลไปเลย นะครับเวลาที่เราประเมินผลการบำบัดรักษาอย่างเงี้ย คือ ก็จะประเมินเรื่องของ การรับรู้ความเจ็บป่วยคือ insight เนาะคือยอมรับความเจ็บป่วยทางจิตไหมเข้าใจรับการรักษาต่อเนื่องไหมจัดการความเครียดได้ไหมอันนี้คือส่วนของผู้ป่วยนะครับอีกส่วนหนึ่งคือส่วนของการดูแลผู้ป่วยต่อเนื่องก็คือว่ามีผู้รับดูแลหรือเปล่าเขารู้แล้วเข้าใจการติดตามการปฏิบัติตัวของผู้ป่วยหรือเปล่านะครับแล้วมีการประสานงานกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่หรือเจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านสังคมสงเคราะห์สวัสดิการไหมถ้าเกิดไม่มีผู้รับดูแล นะครับก็คือวันนี้มันล็อกหลายชั้นไงล็อกที่ตัวคนไข้ว่าอ๋ออาการคนไข้ต้องดีด้วยนะแล้วถ้าอาการดีอ่ะก็ต้องมีคนที่มารับเหมือนเป็น external control หรือเป็น buffer ให้กับคนไข้อีก นะครับอันนี้ก็เป็นส่วน การพิจารณาคือเป้าเป้าหมายคืออย่างนี้ครับคือว่า ถ้าเราบอกว่าเขาอันตรายถ้าปล่อยไปแล้วเป็นอันตรายต้องขจัดอันตรายอันเนื่องมาจากความเจ็บป่วยทางจิต นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งคือประมวลกฎหมายอาญามาตรา ห้าสิบหก อันนี้จะสังเกตว่าโปรไฟล์เคสจะไม่ได้รุนแรงมากครับโทษเบาๆเลย ภูมิหลังดูดูดีอ่ะนะดูมีเหตุอันควรปราณี นะครับก็จะไม่ได้ถึงขั้นคุมตัวแต่ว่าส่งมาเพื่อให้ไปบำบัดรักษายาเสพติดให้โทษความบกพร่องทางร่างกายจิตใจหรือความเจ็บป่วยอื่น ก็อาจจะส่งมาอันนี้อาจจะไม่ได้มีคำสั่งคุมตัวแต่บางครั้งอาจจะบอกว่าให้มารักษาแบบผู้ป่วยในก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ นะครับ อันนี้ถ้าศาลไม่ได้กำหนดเราก็รายงานเก้าสิบวันไป นะครับวิธีการพิจารณาก็เหมือนกับกลุ่ม กลุ่มที่แล้วก็คือดูทั้งตัวผู้ป่วยและตัวบุคคลอื่น นะครับอันนี้จริงๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เน้นว่าจะต้องดูแลคนไข้ผู้ป่วยคดีได้แต่ว่าให้พอเห็นภาพว่ามันมีส่วนที่มันเกี่ยวข้องกันอยู่ นะครับแล้วก็ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมีส่วนที่ต้องการ การดำเนินการทางการแพทย์ นะครับและสาธารณสุขเพื่อทำงานสอดประสานกันเพื่อส่วนหนึ่งคือเพื่อสังคม อีกส่วนหนึ่งคือเพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาต่อเนื่องนะครับ อันนี้เป็นไดอะแกรมที่สรุป กระบวนการทั้งคนไข้คดีและไม่คดีเนาะจริงๆเราอยากให้เป็นแบบอยู่ในชุมชนก่อนก่อคดีนี่แหละนะอันนี้ก็ดูตามมาตรายี่สิบสองนะครับมาตรานี้เลขสีฟ้านี่ตามพรบสุขภาพจิต นะครับแต่ว่ากฎหมายอื่นๆที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องก็จะเป็นเลขสีดำไอ้เป็นเป็นสีดำอันนี้ก็เอาไว้ดูได้จะเห็นความเชื่อมโยงกันในในแต่ละสเต็ปนะครับว่าบางเคสก็อาจจะต้องอาจจะอาจจะเจอกฎหมายหลายข้อหลายขั้นตอนก็แล้วแต่แต่ว่าหลักๆที่เราพูดถึงมากที่สุดคืออันบนนะครับตามมาตรายี่สิบสอง นะครับ อันนี้พอให้เป็นไอเดียเฉยๆ ถ้านึกอะไรไม่ออกจำอะไรไม่ได้ก็ ก็ก็ปล่อยไปเลย นะครับ คือว่ามีอะไรก็ส่วนคนไข้คดีก็คิดว่าแต่ถ้าอยู่ในสถานบำบัดรักษา โดยเฉพาะโรงพยาบาลจิตเวชก็คิดว่าน่าน่าจะต้องต้อง ต้องปรึกษาทีมที่ดูแลนิติจิตเวชนะครับ